ถ้าใครไปดูแฟชั่นโชว์เดี๋ยวนี้นะคะ คงไม่ได้เห็นแค่เทรนด์เสื้อผ้าใหม่ๆแล้วค่ะ เพราะว่าระยะหลังนะคะ หลายๆ ห้องเสื้อค่ะ ดึงกลยุทธ์เปลี่ยนรันเวย์ให้กลายเป็นโชว์นะคะ เพื่อสร้างกระแสเรียกให้คนนั้นสนใจกันมากขึ้น และเป็นที่พูดถึงทำเอานางแบบหลายๆ คนนะคะ ต้องจำยอมแสดงค่ะ แล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันไป ติดตามในรายงานบันเทิงเทศค่ะ
เป็นการเดินแบบที่ไม่มีใครลืมได้ลง เพราะนางแบบทุกคนของห้องเสื้อไมเคิลเคลต้องล้มไม่เป็นท่าตอนเดินมาถึงปลายทางแคทวอล์กเบื้องต้นไม่มีรายงานว่าใครบาดเจ็บ หากเหตุการณ์ในวันแรกของงานโตรอนโตแฟชั่นวีคก็เป็นที่พูดถึงไม่น้อย ซึ่งผู้จัดงานชี้แจงว่าอุบัติเหตุเกิดจากรันเวย์ที่ลื่นเพราะน้ำรั่วจากฝนตกหนัก ความท้าทายยิ่งมากขึ้นเมื่อชุดของนางแบบต้องมีซองพลาสติกหุ้มรองเท้าอีกชั้นหนึ่งตามการออกแบบของดีไซเนอร์ จึงเป็นบททดสอบที่นางแบบต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้
ก็เพิ่งกลับมาจากมิลานแฟชั่นวีคใช่ไหมคะ ก็เพิ่งเป็นครั้งแรกที่จะได้เดินเวทีที่แบบยาวมาก แล้วก็แบบไกลมาก แล้วส้นสูงประมาณแบบ 5 นิ้วได้อะค่ะ ต้องเดินให้ได้ ต้องทำให้ได้ เราต้องทำให้คนดูประทับใจให้ได้ที่สุดอะค่ะ แล้วก็ต้องโชว์ความสามารถเสื้อผ้า หน้าผมอะไรทุกอย่างมันต้องเป๊ะอะจริงๆ เพราะว่าเดินแบบมันแค่แบบ แค่ไม่กี่นาทีเองอะเลยมันต้องเต็มที่มากๆ
ลุ้น มันต้องเป็น feel ลุ้นนะว่าแบบเฮ้ยไหวไหมไอ้ตรงช็อตน้ำนี่ไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเสื้อผ้าก็คงดูแหละ แต่พอจะถึงไอ้จุดที่เราต้องรู้เราคงแบบหันมา concentrate เรื่องเอาชีวิตรอดดีกว่า
อุบัติเหตุบนแคทวอล์กเป็นเรื่องไม่ดีนัก เพราะลดทอนความเป็นมืออาชีพลงไป แต่ก็มีอุบัติเหตุแบบเดียวกันที่เกิดจากการวางแผนมาก่อน และรันเวย์ที่เนรมิตกันจนแปลกตา เป็นลูกเล่นท้าทายคนเดินและเรียกกระแสให้แบรนด์นั้นๆ ตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัด คือการแข่งขันในรายการ America's Next Top Model ที่ทุกปีจะมีโจทย์ให้นางแบบเดินบนรันเวย์มหาโหด จนแฟนรายการจับทางได้ว่าต้องมีผู้โชคร้ายเดินลงไม่เป็นท่า แต่ก็ยังเรียกสีสันได้ทุกฤดูกาล
Oh my gosh.
พอเรามีกิมมิคอะไรมาเล่นทำให้คนจดจำได้อย่างหนึ่งเลยแบบเวลาแบบเรานึกถึงแบรนด์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่เรานึกถึงตอนรันเวย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมี่มองว่าบางครั้งการที่เอาบันไดมา ทำเป็นแบบแฟชั่นโชว์หรืออะไรก็แล้วแต่มี่ว่ามันอยู่ที่มุมมองด้วยอยู่ที่บางครั้งอยู่ที่แบบ vision ของดีไซเนอร์แต่ละคนว่าตอนนี้เขาต้องการที่จะสื่ออะไร
บางครั้งลูกเล่นที่เกิดขึ้นขณะเดินแบบยังเป็นความตั้งใจของดีไซเนอร์ที่ตั้งคำถามกลับไปยังวงการแฟชั่นเช่นกัน อย่างโชว์ของ Opening Ceremony New York ที่มีทั้งนางแบบจงใจลื่นล้มระหว่างเดิน และมีการโชว์บัลเล่ต์ในการเดิน finale ที่ได้นักบัลเล่ต์ตัวจริงมาหยิกแกมหยอกวงการแฟชั่น รันเวย์ในปัจจุบันจึงไม่ต่างจากโชว์ และเป็นพื้นที่ศิลปะให้คนรักวงการแฟชั่น ได้ดีไซน์อย่างไม่มีข้อจำกัด เวนิกาวิชัยวัฒนา ThaiPBS รายงาน